ผมขอเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องการฝึกอานาปานสตินะครับ จำเป็นที่ต้องกำหนดรู้ ทั้ง14ขั้นคือกำหนดหัวข้อของ4หมวด16ขั้นไว้ก่อนหรือไม่ ในการที่จะฝึกอานาปานสติคือต้องรู้ทั้ง16ขั้นนี้ ไว้ก่อนหรือไม่
นี่ว่าทำไมฟังไม่ถูกเลยเสียงมันยังไงไม่รู้ไอ้ไม่
ในการ ศึกษาอานาปานสตินี้
นั่นแหละนั่นได้ยินนะ
ท่านคุณอาจารย์แนะนำว่าควรจะรู้4หมวด16หัวข้อไว้ก่อนเราจะง่ายแก่การปฏิบัติ อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่
นี่มันเป็นปัญหารวม ที่จะตั้งขึ้นมาว่า เรียนรู้เรื่องเหล่านั้นเสียก่อน แล้วจึงไปปฏิบัติ จะดีไหม ใช่ไหมทำควรทำอย่างนั้นใช่ไหม ข้อนี้มีปัญหา อาจจะกลายเป็นผลร้ายขึ้นก็ได้ แต่ถ้ามีถูกทางวิธีก็เป็นผลดีก็ได้ ถ้าอย่าเอามาปนกัน การเรียนเป็นวิชาความรู้ก็เรียนเรียนเรียนไว้แล้วก็ไม่ยึดถือมันมากนัก ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดความอยากความกระหาย ขึ้นมาเพราะเหตุนั้นแล้วก็ปฏิบัติไปตามลำดับมันก็ได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเรียนรู้เป็น สมมติว่า16ขั้นทั้ง16ขั้นรู้ดี มันก็เกิดตัณหาล่วงหน้าอยากเอาเร็วๆอยากจะได้เร็วๆตัณหามันก็รบกวน มันก็เกิดความฟุ้งซ่าน นั้นตามปกติ ก็จะได้รับคำแนะนำสั่งสอนจาก ผู้สอนผู้ช่วยผู้สั่งสอน หรือจากพระพุทธเจ้าก็ตามไปทีละขั้นทีละขั้นละขั้น ปฏิบัติต่อไป ไม่ได้ เรียนทีเดียวตลอดทั้ง16ขั้น แต่ทีนี้เมื่อตรัสเป็นพระสูตรตรัสเป็นพระสูตรตรัสเป็นหลักพระสูตรไม่ใช่สอน วิปัสสนาเลยโดยเฉพาะท่านก็ตรัสมันทั้ง16ขั้น เพื่อจะให้รู้จักสิ่งนี้ ให้สนใจในสิ่งนี้ และให้รู้ว่าพระพุทธองค์เองก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพราะการปฏิบัติระบบนี้คืออานาปานสติ16ขั้น ข้อที่ว่าจะดีหรือไม่ดีนี่ไปดูเอาเองถ้าเรารู้จากสิ่งที่ เราจะทำล่วงหน้านั้นทางวัตถุดีแน่ แต่ทางจิตนั้นยังไม่แน่ถ้าทางวัตถุทางร่างกายทางสิ่งของเรารอบรู้สิ่งที่เราจะต้องทำข้างหน้าหมดเราก็ทำไปได้สะดวกสบาย แต่ถ้าทางจิตนั้นมันยังมีปัญหา เพราะว่ามันจะ มีตัณหามากเกินไปแล้วมันจะว่าเอาเองด้วยมันจะกระโดดข้ามไปโดยว่าเอาเอง ขั้นนั้นขั้นนี้แล้วอย่างนี้ก็เรียกว่า ไม่ใช่ผลดีไม่ใช่ผลดี แต่ถ้าเขาฉลาดเป็นบัณฑิตเป็นผู้เป็นบัณฑิตเพียงพอเขาควบคุมไม่ให้มันเกิดตัณหา กระโดดไปตามความรู้ที่เรียนไว้มากๆล่วงหน้าอย่างนี้ก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้ อย่าให้เกิดตัณหา การปฏิบัติ ตามความรู้ที่เรียนไว้ล่วงหน้าทั้ง16ขั้น นี่เป็นหน้าที่ที่จะปรับปรุงกันเองระหว่างผู้สอนกับผู้ปฏิบัติ ให้เขารู้แนวทั้ง16ขั้นไว้เป็นการล่วงหน้า มันก็ดีไม่ใช่ไม่ดี แต่ขอร้องว่าให้ผู้ปฏิบัติธรรมไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น โดยไม่ต้องไปห่วงหรือวิตกกังวลข้างหน้าข้างหน้า ซึ่งมันเป็นตัณหา หรือเป็นในสิ่งที่ กีดขวางรบกวนทำลาย ผมตอบไม่ได้ว่าอย่างไหนดี แน่โดยเด็ดขาด เพราะมันจะดีแน่ได้สำหรับผู้ที่มีสติปัญญาเป็นบัณฑิต ไม่ให้ความรู้ที่มีอยู่ล่วงหน้านั้นรบกวนสมาธิมันก็ดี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  แต่ถ้าคนมันเป็นคนวิตกจริตคิดมากอะไรมากเร็วเกินไปก็อย่าให้มันรู้ก็ดีเหมือนกัน ให้มันรู้ไปทีละขั้นละขั้นปฏิบัติไปทีละขั้นทีละขั้น มันก็ดีเหมือนกันมันเหมาะสำหรับคนนี้ แต่มันก็ไม่เหมาะสำหรับคนโน้นเหมาะสำหรับคนโน้นไม่เหมาะสำหรับคนนี้ ก็เป็นหน้าที่ของผู้สอนผู้แนะจะต้อง ใคร่ครวญเอาเองว่า ผู้ปฏิบัติ ผู้นี้เนี่ยควรจะได้รับคำแนะนำอย่างไรเท่าไร เมื่อไร มันต้องตอบอย่างนี้ ตอบไม่ได้โดยส่วนเดียวว่าให้รู้ล่วงหน้านั้นดีหรือไม่ดี ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้
มี